สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยดูไอ้เสี่ยหงนี่โอ้โหชิบหายสับกระต่ายมาเลยเป็นไงบรรลัยโอ้โหเป็นไงอ่ะแต่ไปเห็นแล้วทำเป็นยังไงอ่อยอ่อยไอ้สัตว์ใส่หิวเหล้าหิวเหล้าหิวเหล้าไง ไงเยี่ยรถเป็นไงมอมมึงมัน
เนี่ยไง
เหมือนไอ้นี่ไหมเหมือนไฟตกนะไอ้เนี่ยมาจมปักก็ดูรถก่อนดิ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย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  โอ้โห
เยอะ
โอ้ยมึงกี่เรืออะไรนะอะไรอะไรโอ้โห ไม่มีบูธแล้วไอ้สัตว์ นี่ next gen หรืออะไรอะครับ next gen หรืออะไรเนี่ยครับโอ้โหดูด่าดูนั่น โอ้โหดูตู้ด้วยดูตู้รถนั่นนั่น โอ้โหคนไงนี่แหละครับบรรลัยของแท้แก๊งพวกผมอะครับ แก๊งพวกผมมาบรรลัยของแท้ครับไอ้นี่รถทรายรถทรายรถทรายทำงานอยู่เลี่ยมๆเลยไหม รถทรายรถดินนี่พิษกันเลยนะ เลิกยัง เลิกยัง <laughs> ไอเฮียนะเอา กลับบ้านพร้อมกัน รถนี่สภาพเนอะไม่เคยล้างไอ้หงอะข้างในยังทะเลทรายซาฮาราเลยฉันจะบอกให้เลย ไอ้ชิบหายแล้วว่ายอ้นมันจังว่ายอ้นไปล้างรถล้างลาตัวเองดูตัวเองนู่น โอ้โหไอ้ที่บ้า ดูตูดดูตูดด้วยเถอะ นี่เจนตัวญี่ปุ่นนะครับคันนี้ เฮ้ย รีบกลับเลยหิวเหล้าหรือยังไง เดี๋ยวเราไปดูมันกัน
ฟ้าร้อง
ฮะ
ฟ้าร้อง
เฮ้ย รีบกลับไงหายถึงเมียไง เอายังไงอ้วกแตกแล้วเฮ้ย
ล้างจาน
อ๋อ เดี๋ยวไปดู
<laughs>
ในรถไอ้ที่หกกันครับ เดี๋ยวไปดูรถกันว่าสภาพเป็นไงบ้าง
สะอาดมันเช็ดแล้ว รีบปิดนะ
ไป โอ้โห นี่แมคโครหรือทะเลทรายอยู่เนี่ย ฮะ โอ้โหเหี้ยแล้ววายอ้นจังเลยไอ้ชิบหาย เนี่ยเห็นป่ะ โอ้โหไอ้ห่านี่มันใช้รถอย่างรถถังเลยมันรถถังเลยอ่ะมันอ่ะ ไอ้เหี้ย
รู้ก็ดีรถมึงอะ
ทำไมอะทำไมรถกูสะอาดอ่ะ
ไอ้เหี้ยขี้ได้รถมึงอะ
เอ้ยมันจะพูดได้ไงวะ ไอ้ชิบหายใครโทรมาจังเลยวะ แป๊บนึงถ่าย YouTube ก่อนบอกมัน ไปแล้วไง
ใคร
ตรงนี้มีพวงเดียว
ตรงนี้ใครตะหวัง
ไม่ใช่สามลำเล็กๆสว่างลงสายเหรอลงสายไปแล้ว
เอาแล้วตะหวังไอ้อารมณ์มีตะหวังไอ้เนี่ย เห็นบ้าเนี่ยมันต้องกินนม
เอาโอเค ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าแดกเหล้าแล้วเช้าออแอออแอ
มึงไปพูดไอ้โอ้นเถอะไม่ต้องพูดกับกูไอ้สัตว์
เสียระบบหมด
มึงเหรอ
เหนื่อยแล้วกลัวเหนื่อยกับพวกมึงเนี่ย
โอ้โห กูก็เหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย <laughs> จะตายอยู่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์รอบบ่อเลยกูไอ้เหี้ยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรของนาแค่นี้มาไร